ท่านจากกลุ่มข้อมูลข่าวสาร
วิทยากรด้วยนะครับ
วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
แล้วก็พวกเราที่อยู่ในซูม
เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
แต่ก็จะต้องใส่ใจนิดหนึ่ง
นายถาวรทันใจรองอธิบดีกรมประมงเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรการสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ
ในเรื่องของการฟัง เพราะเราอยู่ในซูมบางทีเรามีงานอื่นพรบมีอีกจึงมีสามพรบที่เราต้องดำเนินการอยู่นะแล้วก็ปัจจุบันก็ดำเนินการนะ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ
เนี่ยก็จะเป็นบัญญัติเรื่องพรบข้อมูลข่าวสาร
ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ของราชการปีพุทธศักราช
โดยมีข้าราชการและบุคลากรของกรมประมง
ซึ่งในส่วนทั้งกรมเนี่ยก็
เข้าร่วมการอบรมจำนวน
มีการ
สองร้อยยี่สิบหกราย
มีคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของกรมประมงซึ่งแต่งตั้งโดยอธิบดี
ณห้องประชุมทูน่ากรมประมง และผ่านโปรแกรม Zoom Cloud Meeting
แล้วก็ศูนย์สารสนเทศด้วยก็มีความรับผิดชอบ
การฝึกอบรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นให้เจ้าหน้าที่กรมประมงมีความรู้
ในส่วนของเรื่องของ ความโปร่งใสในเรื่องของ
ความเข้าใจในหลักการและสาระสำคัญของพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการพุทธศักราช
การให้ข้อมูลการปกปิดข้อมูลเนี่ย สิ่งที่เราทำมาข่าวสาร
สองพันห้าร้อยสี่สิบและเล็งเห็นถึงความสำคัญในการให้บริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานรัฐแก่ประชาชน
เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล พรบ คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลอันนี้เป็นพรบอีกอันหนึ่ง
ตามหลักความโปร่งใส
ในส่วนของ คณะ
ในการปฏิบัติราชการ
ทำงาน นะครับเราก็วางกลไกไว้แบบนี้ในส่วนของกรมประมง
และสามารถนำความรู้จากการอบรมไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานได้
ที่ตั้ง ก็มีผมเป็นประธานก็เลยเชิญประชุม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้วก็วางกลไกเอาไว้ด้วยสำหรับพวกเราโดย จะต้องอันไหนมีต้องมีประกาศของกรม ดำเนินการทำร่างร่วมกับตัวทางศูนย์สารสนเทศด้วยเพราะว่า บางส่วนของข้อมูลอาจจะอยู่ในระบบ ดิจิทัลบางส่วนข้อมูลก็ยังเป็น paper อยู่แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็อยู่ภายใต้หรือว่าเป็นกฎหมายนะพวกเราก็ต้องดำเนินการคราวนี้เนี่ยกรมประมงก็เลยมองว่า ทำเป็นคู่มือขึ้นมาตอนนี้ร่างคู่มือเสร็จแล้วเดี๋ยวหลังจากเปิด กรมประมงเองมีเรื่องของการ แจ้งในเรื่องของสมมติว่ามีตามที่พรบกำหนดนะครับ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะอัปเดตให้ผู้กระจายเรื่องนี้ออกไปต่างจังหวัดเพราะถือว่า เดี๋ยวพอทำตามพรบให้ถูกต้องนะครับ จะได้ไม่ไม่ผิด ครับที่ทาง ทางสำนักงานเลขาธิการกรมเนี่ยได้จัดขึ้นมาในวันสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เดี๋ยว ได้มีการแนะนำตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ในช่วงเช้านี้เลยนะครับ ถ้ามีอะไรอยากให้พวกเราเนี่ย ถ้าหากมีข้อซักถามอะไรก็ให้ถามได้เลยนะที่ประชุมเนี่ยหนึ่งยกมือแล้วก็สอบถาม อันที่สองส่งมาในแชท หลักสูตรการสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติ ตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
<laughs> โอเคค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมา อ่าเพราะฉะนั้นนะคะในบรรยายช่วงเช้าเกี่ยวกับหัวข้อของพรบข้อมูลข่าวสารของราชการนะคะ เอาละค่ะเรางั้นก็มาเริ่มในส่วนของพรบข้อนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าท่านมีข้อสงสัยในเรื่องไหนเนี่ยค่ะจะรบกวนว่าในหัวข้อนั้นๆระหว่างที่บรรยายเนี่ยเรามาเริ่มกันนะคะในส่วนของพรบข้อมูลข่าวสาร ก่อนที่เราจะมาดูในส่วนของพรบข้อมูลข่าวสารเนี่ยว่ามีอะไรนะคะ เรามาเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการเนี่ยเป็นการให้สิทธินะคะกับประชาชนเกี่ยวกับทราบข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในความครอบครองหรือควบคุมดูแลของหน่วยงานของรัฐเนี่ยว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยมีการครอบครองหรือควบคุมดูแลของหน่วยงานของรัฐนะคะ นอกจากนี้นะคะเจตนารมณ์ที่สองนะคะยังกำหน่วยงานของรัฐนะคะไม่ต้องเปิดเผยหรือ